สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Healthy Talk นะครับที่ช่อง YouTube ครับเลยนะครับใครที่อยากติดตามครับเรื่องของสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพบอกเลยครับว่าห้ามพลาดนะฮะอยากให้กด Subscribe นะครับรวมไปถึงอย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่ๆมาเนี่ยเราจะได้ติดตามกันนะครับซึ่งวันนี้คุณผู้ชมครับอยู่กับผมด้วยสรายุสดิพลับนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์โรคโรคหนึ่งที่บอกเลยว่าคนไทยเป็นเยอะมากครับนั่นก็คือโรคของไวรัสตับอักเสบครับซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยปัจจุบันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อนะฮะไวรัสตับอักเสบ บี เนี่ยนะฮะประมาณสองล้านสองแสนถึงสามล้านคนซึ่งเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไวรัสตับอักเสบเนี่ยยังส่งผลให้เป็นมะเร็งตับได้ด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยครับกับนายแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับในเรื่องของการที่จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโรคต่างๆนะฮะซึ่งท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะครับวันนี้สวัสดีทักทายกันด้วยกับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะครับวันนี้คุณหมอศักดาครับอย่างแรกก่อนเลยที่ผมอยากจะถามนะฮะเชื่อว่าคนดูก็อยากรู้ด้วยก็คือว่าโรคตับอักเสบครับคืออะไรครับคุณหมอ
ครับ ตับอักเสบคืออะไร จริงๆภาวะตับอักเสบคือในตับเราเนี่ยมันเกิดการอักเสบขึ้นถูกไหมครับสาเหตุหลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับแบบหนึ่งเรียกว่าการอักเสบจากแอลกอฮอล์
ครับ อ่า ครับ อ๋อ
อีกแบบหนึ่งเรียกว่าการอักเสบจากไม่ใช่แอลกอฮอล์นะครับฉะนั้นทั้งสองภาวะเนี่ยเกิดการอักเสบได้เยอะนะครับ
ครับ อืม
ที่เมืองไทยเราเป็นเยอะหรือทั่วโลกเป็นกันเยอะมากคือตับอักเสบ A และ B ครับ
ครับ
และตับอักเสบ B เนี่ยจะเป็นเยอะกว่านะครับตัวนี้ครับ
อืมพบเยอะเลยนะฮะ
พบเยอะมากครับผม
แล้วตัวเชื้อไวรัสตับอักเสบเขาเขามีกระบวนการในการที่จะไปทำลายตับเรายังไงคุณหมอครับ
ครับตัวไวรัสตับอักเสบเนี่ยเขาเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
มีการรับเชื้อมานะครับตับอักเสบ A เนี่ยรับมาจากการทานอาหารเป็นหลัก
อ๋อ
ตับอักเสบ B เนี่ยมาจากสารคัดหลั่งหรือเลือดนะครับเป็นหลักพวกนี้พอเข้าสู่ร่างกายแล้วครับเขาจะไปโจมตีนะครับไปสะสมอยู่ในตับเรานะครับทำให้ตับเราเนี่ยเกิดภาวะการอักเสบขึ้นมานะครับโดยตัวเขาเกิดจากตัวเขาเองส่วนหนึ่งเกิดจากภูมิต้านทานในร่างกายต้องไปจัดการกับเขาส่วนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ตับเราที่เป็นเนื้อปกตินะครับเริ่มมีการอักเสบ
ครับ
พอเริ่มการอักเสบนานๆปุ๊บภาวะการสร้างเอนไซม์การสร้างน้ำดีต่างๆในตับเราก็แย่ลง
ครับ
ที่สำคัญคือพอเป็นตับอักเสบสักระยะหนึ่งมันจะเกิดพังผืดขึ้น
อ๋อ
ครับ พอเป็นพังผืดสักระยะหนึ่งครับไขมันจะเริ่มมาพอกนะครับอาจจะเหตุผลด้วยว่าต้องการมาช่วยรักษาเรานะครับ
ครับ อืม ครับ
ทำให้ตับมันดีขึ้นแต่มันกลับซ้ำเติมเราพอเป็นไขมันพอกตับไปสักระยะหนึ่งก็จะกลายเป็นตับแข็ง
อืม ครับ
ตับแข็งสักระยะหนึ่งสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยมะเร็ง
คือสามารถจะทำให้กลายเป็นมะเร็งตับได้
เป็นสาเหตุหลักเลยครับ
เป็นสาเหตุหลักเลยนี่แหละนะครับซึ่ง
ถูกต้องครับของมะเร็งตับ
น่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกไปว่าไวรัสตับอักเสบบีติดได้เลยนะผ่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเลือดก็ได้หรือว่าการใช้ของร่วมกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงมากในปัจจุบัน
ปัจจุบันถึงเป็นเยอะมากเพราะว่าในสังคมของเราเป็นสังคม
ครับ
ร่วมไหมครับ
ครับ
บ้านอยู่ร่วมกันถูกไหมพ่อแม่ลูกหลานนะครับ
อืม ครับ
ปู่ทวดนั้นอยู่ร่วมกันนั้นมีคนหนึ่งเกิดเป็นขึ้นมาแล้วไม่ได้เกิดการป้องกันมันเลยสามารถส่งเชื้อกระจายสู่ในครอบครัวตัวเองได้เยอะนะครับ
อืม แล้วก็มีอีกหนึ่งเชื้อไวรัสด้วย นั่นก็คือไวรัสตับอักเสบซีหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ครับ
คุณหมอไวรัสตับอักเสบซีนี่เขาเขาเขามีคนเป็นเยอะไหมครับปัจจุบันนี้ครับ
ตับอักเสบซีเป็นไม่ได้เยอะมากแต่จำนวนเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ข้อเสียของตับอักเสบซีคือไม่มียาไม่มีวัคซีนในการรักษาโดยตรงนะครับแล้วก็พอเป็นแล้วมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งตับสูงมากนะครับแม้แต่คนที่หายแล้วจากตับอักเสบซีก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งตับมากกว่าคนที่เป็น
ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม อืม
บี หรือ เอ
โอ้โหดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบชนิดไหน
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงสูงเหมือนกันที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นมะเร็งตับนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องป้องกัน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีทีนี้คุณหมอครับ
ครับ
ภาวะแทรกซ้อนล่ะฮะของไวรัสตับอักเสบเนี่ยเขาจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรได้บ้างครับ
เหมือนที่เราเรียนครับว่าภาวะแทรกซ้อนหลักๆก็คือทำให้ตับเนี่ยมันเกิดพังผืดขึ้นนะครับกลายเป็นพังผืดในตับกลายเป็นภาวะของไขมันพอกตับ
อืม ครับ อ๋อ
กลายเป็นตับแข็งนะครับและกลายเป็นมะเร็งตับนั่นคือสิ่งที่เรากังวลว่ามันไม่ได้จบแค่ภาวะตับอักเสบเท่านั้น
ครับ อืม แล้วเขาสามารถทำให้เราเป็นตับวายได้ไหมครับคุณหมอ
ตับวายได้ครับบางคนเนี่ยข้ามขั้นตอนเพราะตับอักเสบมากๆนะครับไม่ทันที่จะกลายเทิร์นไปแบบนั้นครับกลายเป็นตับวายไปก่อนเลยก็คือภาวะของการสร้างเอนไซม์การล้างพิษต่างๆในร่างกายเนี่ย
มีโอกาสเลย เป็นมะเร็งอา อืม
ช็อตนะครับหยุดไปดื้อๆเลยนะครับพอตับวายปุ๊บสารพิษในร่างกายเราคั่งสูงมากบางคนก็เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว
ครับ อืม โอ้โฮดังนั้นไม่ใช่เรื่องเล่น
ครับ
ๆ เลยนะครับสำหรับเรื่องของเชื้อไวรัสตับอักเสบนะฮะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ แล้วปัจจุบันนี้ที่พบมาเด็กเนี่ยติดไวรัสตับอักเสบคุณหมอตั้งแต่แรกเกิดเยอะมากขึ้นเพราะว่าอะไรอะครับ
ครับ เพราะว่าพวกนี้ติดทางกระแสเลือดนะครับแล้วบางทีแม่นะครับที่มีเชื้ออยู่เนี่ยก็เลยถ่ายทอดทางกระแสเลือดให้กับลูกนะครับซึ่งโอกาสที่เด็กที่ติดตับอักเสบนะครับตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยจะรุนแรงกว่าผู้ใหญ่ถึงสูงมากครับเพราะตับเขายังเป็นอวัยวะที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
ขนาดเล็กนะครับการล้างสารพิษในตัวเองยังไม่ดีภูมิต้านทานตัวเองก็ยังไม่ดีนะครับฉะนั้นเด็กหลายๆคนก็มักจะเสียชีวิตนะครับ
ครับ อ๋อ ทำให้เขาเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดก็เยอะเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมีสัญญาณอะไรบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นไวรัสตับอักเสบจะมีสัญญาณอะไรให้แสดงให้เห็นออกมาบ้างครับ
ถ้าสัญญาณชัดๆเลยก็คือพวกนี้มักจะมีอาการหนึ่งท้องอืดนะครับใช่ท้องอืดท้องเฟ้ออย่างเงี้ยครับอันที่สองก็คือมักจะมีไข้นะครับอันที่สามปวดบริเวณตับนะครับอันที่สี่ก็คือมีตัวเหลืองตาเหลือง
ท้องอืด ครับ อืม อืม ครับ
ปัสสาวะสีเข้มนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ร่วมกันเนี่ยครับวิธีที่ดีที่สุดคือตรวจร่างกายโดยการตรวจเลือดครับ
อืม ครับ
นะครับจะเห็นผลชัดเจนเลยว่าเราเป็นภาวะตับอักเสบในระยะไหนครับ
อา ก็คือสามารถจะเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ หรือว่าคลินิกที่เขามีเรื่องของการตรวจโรคไวรัสตับอักเสบสามารถตรวจเลือดได้เลยง่ายเลย
ครับ ครับเดี๋ยวนี้ง่ายครับตรวจได้เกือบทุกโรงพยาบาลครับผม
อืมนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจได้เลย ใครที่มีสัญญาณข้างต้นนะครับ อย่างที่คุณหมอศักดาบอกไปนั่นเอง แล้วการรักษาล่ะครับคุณหมอเขารักษายากไหมครับไวรัสตับอักเสบเนี่ย
ครับ ครับ เอ่อจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับในบางรายไม่รักษาก็หายเองนะครับถูกต้องในบางรายให้ยารักษาแล้วก็กลับยังไม่ดีขึ้นภูมิต้านทานไม่ยอมสร้างนะครับฉะนั้นมันถึงบอกว่า
ครับ อ๋อหายเองได้ด้วยนะครับ อืม ครับ
ไม่ได้ตอบว่าการเป็นไวรัสตับอักเสบแล้วเราจะหาย
ครับ
บางคนโชคดีครับร่างกายสร้างภูมิต้านทานอาจจะเกิดจากการทานยาหรืออะไรก็ได้หรือว่าหายด้วยตัวเองก็ได้กลุ่มนั้นก็โชคดีไปในบางกลุ่มเป็นแบบเรื้อรังครับที่เราบอกนะครับเกินหกเดือนไปแล้วก็ยังไม่ยอมหายนะครับก็มีเชื้ออยู่กับเราไปเรื่อยๆมีการอักเสบของตับอยู่ตลอดเวลาพวกนี้จะกลายเป็นมะเร็งสูงนะครับ
ครับ ครับ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มพาหะครับ
ครับ
เชื้ออยู่กับเราไม่ทำร้ายเราแต่เป็นอาศัยเราเป็นตัวเผยแพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับผม
อ๋อ ก็คือจะแบ่งออกเป็นอย่างที่คุณหมอบอกไปแล้วการรักษาคุณหมอรักษายากไหมอะครับ
ครับ รักษาปัจจุบันนี้ถ้าปัจจุบันเลยก็จะใช้ยาในการฆ่าเชื้อไวรัสนะครับยากระตุ้นอินเตอร์เฟอรอนนะครับที่จัดการกับเชื้อไวรัสนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ต้องทานต่อเนื่องต้องเจาะเลือดดูครับว่าภูมิต้านทานเราเกิดขึ้นหรือยังครับอ่าฮะ
ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ แล้วรักษาหายขาดไหมครับ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วย
ถูกต้องครับมีทั้งหายขาดและไม่หายขาดเหมือนที่เรียนมาครับนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือป้องกันนะครับดีกว่านั้นคือการฉีดวัคซีนครับผม
นะครับ อืม ครับ นี่มีวัคซีนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไปฉีดวัคซีนกัน
ใช่ครับผม
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เป็นไวรัสตับอักเสบตัวอื่น
ถูกต้องครับเพราะว่าวัคซีนที่มีปัจจุบันนี้เป็นไวรัสตับอักเสบ
ใช่ไหมครับ
A
ครับ
ตับอักเสบ B ครับแต่ตับอักเสบ
อ่า
C เราก็จะมีโอกาสเป็นได้หรือบางคนประมาทไปฉีดวัคซีนตับอักเสบ
อื ม
B แล้วมั่นใจปรากฏว่าก็เลยไม่คิดว่าตัวเองไม่เป็นอีกไปติดตับอักเสบ
ครับ
A หรือ C ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเราจะต้องป้องกันตัวเองปัจจุบันเนี้ย
อืม
โควิดเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมว่าเหมาะสมครับ Social Distancing เนี่ยเหมาะกับโรคนี้เช่นเดียวกันครับใช่ครับอยู่ห่างกันกินช้อนตัวเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ระวังการไปสัมผัสเอาเลือดสัมผัสเอาสารคัดหลั่งจากคนป่วยที่ทำให้เรามีโอกาสเป็น
ครับ อ๋อเหมาะเหมือนกัน การปฏิบัติตัวครับ อืม ครับ อืม นะฮะ ก็คือปฏิบัติตนเนี่ยเหมือนกับเรื่องของการป้องกันเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดได้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ social distancing ต่างๆ การอย่างที่คุณหมอบอกไปเลย
ล้างมือนะครับถูกต้องครับ
ล้างมือทานช้อนตัวเองทานร้อนช้อนกลางล้างมือนี่แหละนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบคุณหมอเขาจะต้องปฏิบัติตัวดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
หลักสำคัญคือคนไวรัสตับอักเสบคือต้องดูแลทำให้ตับของเราที่มันกำลังอักเสบอยู่เนี่ยอย่าเป็นเยอะเกินไป
อ่า
นะครับฉะนั้นหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ไปซ้ำเติมตับโดยเฉพาะแอลกอฮอล์นะครับสองยาบางประเภทนะครับที่ไปซ้ำเติมนะครับอันที่สามคือต้องคุมพวกอาหารนะครับที่มีปัญหาเรื่องอาหารมันเกินไปนะครับแป้งหรือว่าน้ำตาลสูงเกินไปนะครับทานโปรตีนให้เยอะขึ้นครับจะช่วยบำรุงตัวตับเราได้ดีขึ้นครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้ก็คือว่าอย่าเผยแพร่เชื้อไปคนอื่นครับเพราะเรากำลังมีเชื้ออยู่เรามีโอกาสทำให้คนใกล้ตัวเราติดเชื้อได้
อ่า อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีเชื้อหรือว่าเป็นพาหะ ถ้าตรวจพบแล้วเนี่ยก็ดูแลแล้วก็ระมัดระวังร่างกายตัวเองด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆที่วันนี้นำมาฝากกัน เชื่อว่าน่าจะทำให้คุณผู้ชมนะครับรู้จักเรื่องของโรคไวรัสตับอักเสบได้มากขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าได้ความรู้แน่นอนนะครับ แล้วก็อยากให้ติดตามกันด้วย คลิปหน้าครับ เราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพคลิปไหนมาให้ติดตามกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ย อยากให้ติดตามกันไว้นะครับ เรามาฝากกันแน่นอน ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่างที่ผมบอกไปว่ากด Subscribe ครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยที่นี่ที่เดียวเลยกับสถานีแห่งความสุขเพื่อการดูแลสุขภาพครับ กับช่อง Happy Healthy Channel วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ พันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญมณิชยชัยขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมสรายุทธศิริพัฒน์ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ